เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
ก็ วันนี้ผมจะ มา รีวิว command นึงครับ ก็ command ใหญ่อยู่ก็ไปดูครับ ก็คืออันนี้ผมได้มาจากพี่แท็กครับพี่ แท็ก 4826 ครับ ก็ <coughs> นี่ผมก็ทำมาในแบบโทรศัพท์มือถือครับ ก็ ผมไปดูของคลิปของเขาก็ ดูไปดูมาผมก็มาทำแบบลองทำลองดูนี่ครับ ก็ มันโหลดนานจัดแบบ ก็คือ Chorus Fruit แบบ Chorus Fruit นี่แหละตัวแบบ ไม่จำกัดนะครับ ก็ ไปดูเลยครับ รอให้โหลดเสร็จก่อน แบบผมโหลดนานแป๊บหนึ่งนิดนึงครับ เครื่องมันไม่ดีครับ คนอื่น แบบผมในเครื่องอื่นอาจจะโหลดไปได้ครับ มาสักทีเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ ครับก็เข้าแมปแล้วครับ ก็ รอนิกเครื่อง ครับ ก็น่าอัดได้แป๊บเดียวครับ นี่ครับ เดี๋ยวผม สอนทำก่อนนะครับ ค้าง นะครับ นี่เป็น command EP ทั้งหมดเลยครับ นี่เคนผิด อันนี้เป็น command เคนทั้งหมดเลยครับ <coughs> เว้นตัวนี้นะครับ ก็คำสั่งก็มีว่า นี่ครับ เขียนตามได้ครับ ก็นี่ นะครับ ครับ คือเหมือนผมที่สอนครั้งแรกครับ ก็คอมมานด์มาวนไปวนมาอย่างนี้ได้ครับ อ๋อ ค้าง นิดนึงครับ เมียเยอะไหม เป็น ทับคิว นะครับ ทับคิวแล้วก็ มันก็เยอะมากเลยเท่าไหร่ มันกระตุกกระตุกหน่อยๆ ไม่ตุกหน่อยกระตุกมากเลย ครับ เหมือน Random Tick Speed มันจะเยอะไปหน่อยมั้ง ครับรอสักครู่เดี๋ยวปรับให้กลายเป็น1เหมือนเดิม แล้วก็ช้าหน่อย สมควรแหลกอยู่ ครับก็อัน สักครู่ครับ ตรงนี้ก็ปรับ Random Tick Speed ได้ครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะสามารถปรับ Random Tick Speed ได้ครับ ก็ไม่ต้องเขียน ให้ยากอะไรมากนะครับ ก็ นั่นแหละมาใส่ตรงนี้ได้ครับ รอสักครู่ฝนตกเยอะ ครับ เมื่อกี้กินน้ำมาครับ ก็ นี่ครับ ปรับ ให้ท้องฟ้าโล่ง นี่ครับก็เป็น40คูณ40นะครับ ไม่ใช่40คูณ40 41คูณ4 41นะครับนำมาจากจุดศูนย์กลางไปทางซ้าย20บล็อก ขวา20บล็อกข้างหน้า20หลัง20นะครับ ก็ ทุบมาอย่างนั้น เปิดทุบ ก็มาแบบนี้ ครับ มันจะแหลกยังไงนะครับ นี่ครับก็ถ้า นะครับถ้าเป็นแบบ Chorus Flower ไหนที่มันเป็นแบบอันที่แก่มันก็จะ ทุบแล้ววางเป็นแบบ เป็นสีขาวอย่างนี้ให้นะครับ ก็เดี๋ยว ทำให้ดูครับ ก่อน ผมต้องติดสปีดปรับแค่10ก็พอครับ คือเครื่องคนอื่นจะปรับแบบ 4,000 กว่าอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็คือเนี่ย ปรับได้แต่เครื่องผมนี่มัน กระตุก นะครับ ก็ปรับแค่10พอแค่นี้ก็ยังกระตุกเลย ครับ นี่ ก็ค่อยๆโตครับ ก็ค่อยเกินไปหน่อย อัน10นี้เครื่องกระตุกมากแล้ว ถ้าเป็นสีขาวไปเรื่อย <coughs> ถ้าเป็นสีขาวไปเรื่อยไปเรื่อยใช่ไหมครับ ก็ พอแก่ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นสีดำ คือมันก็จะไม่โตครับ นี่ครับ เป็นสีดำอะดำๆอะ นี่เป็นสีดำสองอันนะครับ มันก็จะไม่โตนะครับ แต่ถ้าเราวาง ทุบแล้วก็วางนี้ใหม่ มันก็โตเหมือนเดิมครับ บางทีมันโตบางทีมันไม่โตครับ ก็ เครื่องผมมันไม่ดีอ่ะ นี่ค้างแล้ว นะครับ พอเปิดเครื่องนี้นะครับ <coughs> พอเปิดเครื่องปุ๊บ มันก็ทุบบล็อกนะครับ ทุบบล็อกอันที่แก่ วางอันอ่อนแทนนะครับ ก็ ครับ ก็ปิดเครื่องก่อน เครื่องผมแหลกด้วย ครับ แมปผมก็แจกนะครับใต้ ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ ก็ นะครับ จะมีทั้งแบบ 40 คูณ 3 คูณ 40 40 นะครับ ก็มีทั้ง แล้วก็มีอีกก็คือ 100 200 คูณ 3 คูณ 40 นะครับ ก็ 40 ก็คืออะไร ก็ 40 ก็คือ ความกว้าง ก็ 3 ก็คือความสูงนะครับ นับผิดมั้ง ครับผมนับผิดก็ขี้เกียจไปแก้ที่ไฟล์ครับ ผมรีบอัดอะไรเสร็จแล้วครับ ก็ นั่นแหละนะครับ เก็บไปทำแล้วก็ อันนี้ครับ ก็เดี๋ยว จะสอน แบบ พอดาวน์โหลดแล้วเสร็จแล้วครับ มันก็เป็นกลายเป็น zip ไฟล์นะครับ ก็ ข้างล่างมันก็มี EX ไฟล์ก็ media file ครับ media file ไว้แบบคลิปหน้าหน้า เดี๋ยวผมจะสอนแบบ ใช้ไฟล์ครับ ในการแตกแล้วก็แบบ แตกไฟล์แล้วก็แบบไปแบบแจกไฟล์อย่างนี้นะครับ ก้อนนี้แบบพอแบบเอาให้แบบเอาแมปแล้วก็ไปแบบนี้ได้ก่อนครับ ก็คือแบบว่าเอาไงดี เปิดทุบไม่เป็นนะมั้ง ก็ครับก็ จะไปแบบ แตกไฟล์ก็สอนลงให้ดูครับก็ ออกมาก่อนครับ ครับดูก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าในจอผู้ชมมันเป็นยังไงครับ ก็ นี่ครับ ผมยังไม่สอน แจกนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเน็ตก่อน ครับแป๊บนึงครับ รอสักครู่ ครับเมื่อกี้เน็ตมาครับ ก็ เมื่อกี้แม่เรียกนะครับ ให้กลับบ้านครับเดี๋ยวผมอัดเสร็จก่อนครับ ก็นี่ไม้เพนชี่แบบนี้ครับ ก็นั่นแหละ ผมบีบอัดเป็นแบบนี้ครับ ก็แบบ ผมดาวน์โหลดก่อนครับ ก็คือของผู้ชมอะเป็นลิงก์ครับ ไปโหลดในเว็บนะครับ ก็ ก็เสร็จยังกำลังดาวน์โหลดอยู่ครับ รอสักครู่ ก็เสร็จแล้ว อันนี้เราก็เข้า EX file ครับ EX file Explorer ครับ ก็เข้าหน้านี้ ก็ความมาเยอะ ครับ ก็นี่ นะดาวน์โหลด นี่ครับ ชื่อมันสั้นจัง ครับ ก็คะแนนเลย เดี๋ยวต้องแข่งนอน นี่ครับ ก็เข้าไป ครับก็เข้าไปที่แตกไฟล์ก่อนนะครับ ก็ ครับก็คือกดนี้ได้กดเส้นทางปัจจุบันก็คือเนี่ยมันก็กดไปนี้มันก็จะเป็นแบบแซมมาก็มีของข้างในนะครับ ก็ถ้าอันนี้มันก็มีของเลย ของมาครับนี่ ของออกมา นี่ครับอันนี้200ครับ200กับ40นะครับ ก็กด2อันเลย ครับ อ๋อกดไปที่ ย้ายไปที่เลยครับ ก็ กดเลื่อนเรื่อยๆไปที่เกม ก็คอมโมแจง แล้วก็หาคำว่า Minecraft World นะครับ แล้วก็กดตกลงเลยครับ แต่ผมไปแล้วครับ ก็มันก็ใช้เวลานานหน่อย นี่ครับ ก็กดตกลงไป นี่ผมมีอยู่แล้วครับ ก็ น่าจะเข้าไปแล้วครับ นี่ มันก็มีหรือเปล่า นี่เข้ามาแล้วสองนี้ คือมีอยู่แล้วนะครับ ก็ นี่ครับก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ